3 2 วันนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ฮะ Let's go
จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่
เราจะไปพาทัวร์กอง NESCAFÉ นะฮะวันนี้เป็นกองที่ยิ่งใหญ่มาก
ให้เอาคำดีๆมารวม
ตัวพรีเซนเตอร์กันเยอะมากครับวันนี้
คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน
นี่เราเป็นแก๊งฟันใหญ่
ซีนเปิดโป๊ะ
แล้ว
ดื่มโป๊ะไดยินเสียงควันชนกระป๋องก่อนทั้งคู่
เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นวัน
ซันนี่บวกเนสกาแฟเท่ากับ ปกติถ้าเราตื่นเช้ามาแล้วเราจะไม่ค่อยง่วง ตั้งใจไปทำงาน
ใจที่งดงามและความดีของเธอ
ถ้าบวกเจมส์จิคนเดียวเป็นความสดใสของโลกใบนี้
จะเป็น
เป็นคนเดียวก็ต้องไม่หวานแต่อร่อย
แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจ
เราก็มาถ่ายกันในส่วนของเนื้อเรื่อง
เป็นเหตุการณ์จีบสาว
ของผมนี่น่าจะมาแบบฝั่งแบบ extreme เป็นแบบเสี่ยงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดูดีจังเลยอ่ะ
แน่นอน
เป็นคนชอบใช้ร่างกายเสี่ยงกัน
ดีหรือไม่ดีวะ
รับอะไรดีฮะ เรามีเมนูให้เลือกไม่เยอะครับ J ต่อไอเลือกฮะ แล้วผู้ชนะคือเจเจ เอา
สนุกค่ะสนุกมากๆเลยแต่ละคนเขาก็จะมี character ของแต่ละคนเองมีความแบบตลกคนละแบบเนี้ยเวลานั่งมองคนคุยกันหรือเล่นมุกโพพักอย่างเงี้ยเราก็จะแบบหัวเราะตามไปด้วยค่ะ
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำที่ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอ
ดีใจครับผมบางคนก็ไม่ค่อยบางคนแบบไม่ได้เจอนานแล้วบางคนอย่างนี้ไม่เคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างนี้เลยเหรอไม่มีช่องมีชื่อเลยเหรอ
อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคุณเลยนะ
พอไม่ต้อง
เฮ้ยเราเจอ เพื่อนพรีเซนเตอร์ที่อยู่ครอบครัวแบบแบรนด์เดียวกันมาแบบมารวมกันเยอะมากๆอะไรเงี้ย
จริงป่ะ
ไม่ได้เลิกกองแล้วก็ต้องรีบกลับ
ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ